สวัสดีครับพบช่องพายพี่บิน family นะครับวันนี้เรามาเยี่ยมชมนะครับผม หรือว่ามาดู ที่เราอยู่ตะกอนนะครับผมตอนที่เรากักตัวที่เรามาถึงบ้านใหม่ๆนะครับผม กระท่อมน้อยนะครับกลางนานะครับริมน้ำมูลนะครับว่าน้ำลดหรือยังนะครับนี่ให้ดูกันนะครับผม พอฟานก็เดินมาครึ่งทางแล้วนะครับผมเมื่อกี้ตกหลุม นี่ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับผมรถยังเข้าไม่ได้นะครับน้ำยังขนาดเอวอยู่นะครับ นี่ก็คือทางเก่านะครับผมทางเก่าถ้าจำเขาโค้งได้นะครับผม นี่เป็นทางเข้าตอนตะกอนนะครับผมเราจะเข้ามาทางนี้ถ้ามีรถยนต์นะครับผม น้ำลดลงมา เยอะแล้วนะครับผมแต่ว่าทางเข้าก็ยังอยู่ขนาดเอวนะครับโอ้โหหลุม ก็ ให้ดูบรรยากาศอันนั้นก็เป็น ต้นไม้ใหญ่ๆนั่นก็เป็นหลักที่เรามัดพี่ช้างของเราตะก่อนนะครับหรือว่าพี่บินของเรานะครับอันนั้นก็เป็นบ้าน ที่เราได้มากักตัวและเรามาอยู่อาศัยนะครับผม อยู่ที่หมู่บ้านท่าเรือนะครับ ติดกับแม่น้ำมูลนะครับผมนี่เป็นแม่น้ำมูลนะครับริมตลิ่งนะครับ นี่ วันนี้เรามาครั้งแรกเลยนะครับตั้งแต่นาขัน รับเราไปอยู่ที่หมู่บ้านช้างนะครับนี่เราก็มาเข้ามาครั้งแรกนะครับเพราะน้ำลดนะครับ ก็เดินเข้ามานะครับ ตาก็ยังลุยน้ำอยู่นะครับมากับพี่เล็กนะครับผมพาพี่เล็ก ฟานของพี่พลอยนะครับมาด้วยมาเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ตาลุยน้ำไปก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่เป็นยังไงเนาะ ที่ระวางไดโว่ตะก่อนนะครับดูดน้ำใช้นะครับผม ก็ มองเห็นแล้วนะครับตอนนี้นะครับที่ หลวงปู่เนาะที่ได้ทำมาให้ตอนนั้นนะครับผม ก็ยังอยู่นะครับผมน้ำก็เริ่มลดลงมาแล้วนะครับผมแต่ทางเข้ายังไม่ลดเลยนะครับผม นี่ก็เป็นบ้านเนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูอีกทางหนึ่งว่ารถหรือยังนะครับผมพอฟานต้าเข้ามาทางรถใหญ่นะครับผม ทางมอเตอร์ไซค์ นี่น้ำท่วมถึงขนาดนี้เลยนะครับผมนี่น้ำท่วมถึงนี่เลยนะครับ ถึงสูงเลยน้ำอยู่ที่นี่ เพราะว่าทางบ้านท่าเรือก็จะต่ำนะครับน้ำจะท่วมเกือบทุกปีนะครับผมถ้าว่าน้ำมาเยอะๆก็จะท่วมเกือบทุกปี อ้าวทางนี้ก็ยังไม่ลดเลยนะครับผม ยังไม่ลดเลยเดี๋ยวเราไปดูหลักพี่เบนซ์เนาะท่วมถึงไหน นี่นะครับหลักที่พี่เบนซ์อยู่ตะก่อน ดูคราบน้ำนะครับผมที่ต้นไม้นะครับ ก็ท่วมเลยตาขึ้นไปนะครับที่เป็นคราบ ดำๆก็เป็นคราบน้ำนะครับขาวๆนู่นก็น้ำไม่ถึงนะครับ บ้านของเราเป็นยังไงเนาะ แต่บรรยากาศเย็นนะครับผมบรรยากาศเย็นมากเลยคุณแม่ลมพัด เย็นสบายนะครับ บรรยากาศธรรมชาติ น้ำก็ท่วมถึงนะครับรอยสังกะสีนะครับนี่ก็เป็นพื้นบ้านของเรานะครับผม เรียบร้อยผุหมดนะครับ ฟานต้าก็มา พร้อมกันวันนี้กับแม่ๆเลยนะครับผมมาถ่ายคลิปให้แม่ๆได้รับชมแล้วก็มาเยี่ยมชม สถานที่นะครับผมฟานเล็กก็เห็นหอยนะครับผม นี่ เก็บหอยอยู่นะครับ หอยเชอรี่เนาะ นี่ก็เป็นต้นข้าวนะครับแต่ก่อนเขียวๆ ตอนที่ว่าฟานต้าพาพี่เบนเดินออกกำลังกายก็จะเดินเส้นทางนี้นะครับผม ที่มีหญ้าริมคะนามีต้นไม้เล็กๆนะครับที่เขาปลูกใหม่ก็เรียบร้อยหมดนะครับผม น้ำท่วมน้ำขังผุหมดเลยนะครับผม แต่บรรยากาศเย็นมากนะครับลมจะแรงนะครับผม บางทีเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าลมแรงมากเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะสูงหน่อยนะครับ ข้าวนี่ก็ผุหมดเลยนะครับตอนนี้ ได้อย่างเดียวคือหอยเชอรี่นะครับข้าวไม่ได้กินนะครับผมไม่ได้กิน เป็นนาของน้าสาวนะครับผม ก็พาฟานเล็กมาเก็บหอย พาฟานเล็กมาดูบ้านด้วยนะครับผม เพราะว่า เราขอที่ตรง พี่พลอยอยู่เนาะหน่อยๆพอได้ยกบ้านนะครับเลยพาฟานเล็กมาดูนะครับว่า บรรยากาศที่บ้านทะเรือเป็นยังไงบ้างห่างไกลจากหมู่บ้านไหมนะครับผม ฟานเล็กเห็นหอยก็เลยเก็บหอยใหญ่เลยนะครับผม โอ้ลมเย็นลมแรงมากนะครับผม สวัสดีครับพี่ฟานเล็ก
ครับสวัสดีครับผม
ทำอะไรครับพี่
เก็บหอย
นี่
หอยเยอะครับ
เป็นยังไงบ้างที่นี่
อยู่แถวบ้าน
ที่นี่น่าอยู่ไหม
โอ้ยน่ากลัวมากครับ น่า
<laughs> ฟานเล็กว่าน่ากลัวนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปอยู่กับพี่พลอยพี่เป๊ปซี่นะครับผม
ใกล้กัน
ครับ เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายพี่เบนซ์ต่อนะครับผม ก็ถึงพี่เบนซ์แล้วนะครับพี่ช้างของเราก็กำลังดื่มน้ำอยู่นะครับผม เมื่อกี้นะครับเราก็ไปดู ที่ที่เรากักตัวนะครับผมที่อยู่ทางบ้านท่าเรือนะครับทางบ้านของพวกเรานะครับผมว่าน้ำลดหรือยัง บ้านผุไหมเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึงพี่ช้างแล้วนะครับผม พี่เบนซ์กำลังดื่มน้ำอยู่นะครับ ตอนเราไปเราก็ได้ฝากนักขันนะครับให้มาโยนหญ้าโยนน้ำให้นะครับผมนี่ก็มาเปิดให้รอบที่สองนะครับน้ำ ให้พี่ช้างได้ดื่ม ตอนนี้ก็จะเนื้อตัวมอมแมมหน่อยนะครับผม เนื้อตัวมอมแมมหน่อย พอยังไม่ได้ล้างนะครับ เราไปธุระเราก็มามัดอยู่ตรงนี้นะครับผม อยู่ใกล้ๆกับเพื่อนนะครับบ้านข้างๆนี่ก็มีอีกเชือกหนึ่ง โยกอยู่ตรงโรงครับ นี่ก็พี่เบนซ์นะครับถ้าหันไปทางนี้ก็จะเป็นโรงพี่พลอยแล้วก็พี่เป๊ปซี่นะครับผม พี่เบนซ์อยู่ตรงกลางเลยนะครับมีต้นไม้มีร่มนะครับผมมีร่มเงาอยู่ตลอดเวลานะครับตรงนี้ ไม่ร้อนนะครับผม ฟานต้าก็มีแผนนะครับ ว่าจะทำบ้านอยู่ตรงนี้นะครับผมที่ได้ขอทางสวนสัตว์ไว้นะครับผมทางต้นไม้เล็กๆเนี่ยนะครับตรงกลางนี่นะครับผม นี่ตรงข้างหน้าพี่ช้างเลยนะครับผม ที่ว่าจะทำบ้านนะครับ อยู่ที่นี่นะครับผมหลังเล็กๆนะครับพอได้นอนอยู่ใกล้ๆกับพี่ช้างนะครับผม เพราะว่าพี่เบนซ์ก็จะมามัดตรงนี้นะครับผม พี่เบนก็กินน้ำอยู่นะครับตอนนี้ยังไม่อิ่มเลย น้ำไหลค่อยครับอันนี้น้ำไหลค่อย ก็อยู่ไม่ไกลจากหน้าขันนะครับผมก็ อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมประมาณสัก10 เมตร15 เมตรเนี่ยนะครับจากพี่เบนซ์พี่เป๊ปซี่ก็ไม่ได้ห่างกัน ก็มองเห็นกันนะครับผม พี่เบนซ์กระดูดน้ำใหญ่เลยนะครับวันนี้น้ำไหลน้อยนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ฟานต้าพูดผิดเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมทางช่อง พายพี่เบนซ์ family นะครับผมคุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ